สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณเจี๊ยบ วันนี้คุณ
มาอีกแล้ว ค่ะ
มีอะไรพวกเรากันบ้างคะ
พี่เจี๊ยบมีเคสซึ่งมาอัปเดตเรื่องของเอ่อผู้ชายที่อายุ สามสิบห้า ที่เป็นโรคลำไส้อักเสบ
อืม ค่ะ
มาอัปเดตให้ฟังว่าหลังจากที่เขาทานไปได้ ยี่สิบ กว่าวันนะคะ ผลปรากฏว่าผลดีเกินคาด คือต้องเคสนี้ต้องบอกก่อนว่า
ค่ะ
เอ่อ ตอนแรกเขาไม่เชื่อ คือภรรยาเนี่ยไม่เชื่อ เพราะด้วยสาเหตุที่ทานเยอะมาก เป็นคนที่ทานสารอาหารเยอะมาก
ค่ะ
ก็คือบริษัทที่ขึ้นต้นด้วย A ลงท้ายด้วย Y
ค่ะ
คือที่บ้านนี้ซื้อกันเป็นหมื่นๆ แล้วก็ทานมาจนนานแล้ว แล้วก็ไม่เห็น ไม่เห็นดีสักทีหนึ่ง
ค่ะ
พอเวลาที่เขามาเจอพี่เจี๊ยบเนี่ย เขาคุยกับพี่เจี๊ยบเรื่องของการขอถามเรื่องของโรคเนี้ย
อืม
ก็ยังไม่ได้รับคำตอบว่าเขาจะมั่นใจในการที่ให้สามีเขาทานแล้วมันจะดีขึ้น แต่ปัญหาอย่างที่อย่างที่มีคลิปคราวที่แล้วออกไปว่าเขามีอาการก็คือเป็นลำไส้อักเสบ
อืม
แล้วก็เรื้อรัง
อืม
ลำไส้มีแผลด้วยนะตอนนี้แล้ว
ค่ะค่ะ
เรื้อรังมาเจ็ดปี จนในที่สุดเนี่ย
ค่ะ
ภาวะของลำไส้อักเสบที่เขาเป็นเนี่ย โรคที่เขาเป็นเนี่ย พี่เจี๊ยบก็ไม่รู้เนาะ พอเขาเป็นแล้วเราก็ไปศึกษา
ค่ะ
ปรากฏว่ามันมีเรื่องหนึ่งที่ที่น่ากลัวก็คือ ณ วันนี้เนี่ย พอคนที่เป็นลำไส้อักเสบพอเป็นนานๆปุ๊บเนี่ย ร่างกายของเราอ่ะ ภูมิต้านทานมันจะผิดปกติ
ค่ะ
เมื่อภูมิต้านทานผิดปกติเนี่ย มันจะไปทำให้ระบบการอักเสบในร่างกายเนี่ยเกิดการผิดปกติหมดเลย เพราะฉะนั้นในทางปฏิบัติของคุณหมอเนี่ย
อืม
คุณหมอก็จะรักษาโดยวิธีการให้รับประทานยากดภูมิ
อืม
ยากดภูมิอีกแล้วเห็นไหม
ค่ะ
ฉะนั้นพอเวลาการทานยากดภูมิเนี่ยเราทราบกันดีอยู่แล้วว่าเวลาทานยากดภูมิเนี่ยก็จะมีผลต่อในเรื่องของไตในอนาคต
ค่ะ
ซึ่งณวันนี้เขารักษาเรื้อรังมาเจ็ดปีเนี่ยแน่นอนต้องมีปัญหาล่าสุดที่เขาไปนอนโรงพยาบาล ก็คือมีภาวะของการถ่ายดำแล้วก็มีไข้
อืม ค่ะ
ก็คือเกิดการอักเสบทั้งหมดแล้ว ทีนี้วันที่มาเจอพี่เจี๊ยบเนี่ยก็คือวันที่เขาไปโรงพยาบาลนั่นเอง เขาก็พยายามเฟ้นหาว่าเออมีอะไรที่ช่วยเขาได้
อืม
ก็ปรากฏว่าก็แนะนำให้เขาไปด้วยความด้วยการที่เขาทานยากดภูมิเนี่ย
ค่ะ
แล้วเราไปบอกให้เขางดยากดภูมิ ไม่ต้องกินยากดภูมิมันเป็นไปไม่ได้
อืม
เราก็เลยให้ทานตัวอูมิเนี่ยแค่วันละครึ่งซอง
อืม
แล้วก็ให้ทานกรีนกับ EXO อย่างละหนึ่งซองต่อวัน
ค่ะ ค่ะ
อ่า เราก็คิดว่าคือในทางปฏิบัติเนี่ยอย่างน้อยๆ EXO ก็ช่วยทำให้เขาหลับดีหลับดีขึ้น
อืม
เพราะเขาบอกว่าเขานอนไม่หลับใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็กรีนก็จะสามารถทำให้ระบบขับถ่ายเขาระบบการสร้างปรับสมดุลเลือดในการสร้างเม็ดเลือดแดงเม็ดเม็ดเลือดแดงเนี่ยก็จะดีขึ้น
ค่ะ
พี่เจี๊ยบก็หวังว่าอย่างนั้น ปรากฏว่า วันที่เขามาเจอเราวันที่ยี่สิบห้าแล้วเขาเออวันที่เจอเราวันที่ยี่สิบสามสั่งซื้อเจลไปวันที่ยี่สิบห้าได้รับแล้วเริ่มทานวันที่ยี่สิบห้าเดือนมิถุนา
ค่ะ
จนมาถึงวันที่เมื่อเมื่อวันอาทิตย์นะคะประมาณวันที่สิบเก้านะคะเขาไปเจาะเลือดเขาไปตรวจเลือดกันคือครบครบกำหนดที่ไปไปหาหมอก็อยู่ในเกณฑ์ประมาณยี่สิบกว่าวันเนาะปรากฏว่าผลดีมากเลยค่าการอักเสบ อี เอส อาร์ จากสูงถึงยี่สิบกว่าตอนนี้ค่า
อืม
อี เอส อาร์ ลงมาเหลือเจ็ด
อืม
ค่าผลเลือดตัวฮีโมโกลบินก็คือตัวเรื่องของเอ่อการ เอ่อนำโปรตีนไป หมุนเวียนในกระแสเลือดเป็นเม็ดเลือดแดงนั้นน่ะจากที่เคย ต่ำมากแค่ เจ็ดแปด เองตอนนี้ขึ้นมาสิบสี่
ค่ะ อืม
โอ้แบบเป็นอะไรที่แบบดีมากดีมากจนจนภรรยาเขาดีใจแล้วก็ขอบคุณเราเป็นการใหญ่ว่าโอ้ยเขาเนี่ยนะดีใจมากเลยที่พี่เจี๊ยบเนี่ยได้ให้คำแนะนำตัวนี้เพราะถ้าเขาไม่เจอตัวนี้เขาก็ไม่คิดว่าเขาจะ สามีเขาจะดีขึ้นขนาดนี้ แล้วสิ่งนี้มันทำให้เขาได้บอกต่อและมั่นใจมากขึ้นในการให้น้องสาวซึ่งเป็นโรคไต
อืม
ในการที่ตอนนี้กำลังทานกันอยู่นั่นก็คือในอนาคตนี่เขาบอกแล้วว่าเขาจะทานทั้งครอบครัว
อืม อืม
อันนี้ก็คือผลลัพธ์ที่เรามีความรู้สึกว่าไม่ยี่สิบกว่าวันที่มันสามารถทำให้เขานั้นเปลี่ยนแปลงสุขภาพเขาได้ดีขนาดนี้
อืม ค่ะ
แล้วกลายเป็นว่าเขาอยู่เขาอยู่ราชบุรีก็กลายเป็นว่าเขามีลูกค้าที่ที่เป็นโรคไตเข้ามาอีกเยอะแล้วตอนนี้กลายเป็นองค์กรที่ใหญ่ในราชบุรีไปแล้วคือก็ดีใจกับเขานะคะจริงๆดีใจกับเขาว่าผลลัพธ์ดีแบบนี้มันทันใจเขาบอกทำไมมันทันเขาถามว่าพี่ทำไมเจลมันทันใจแบบนี้เราก็บอกก็มันเป็นเจลไง
อืม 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 ค่ะ ค่ะ อืม ใช่
<laughs> เราก็เลย
<chuckles>
เราก็พูดว่าก็มันเป็นเจลไงเออเมื่อมันเป็นเจลมันก็ต้องดูดซึมดีแล้วมันก็ด้วยความดูดซึมดีผลลัพธ์ก็เลยดีอันนี้คือความเชื่อมั่นซึ่งเดี๋ยวพี่เจี๊ยบจะส่งผลเลือดเข้าไปไว้ให้ในกลุ่มซึ่งจริงๆแล้วส่งไปแล้วแหละเมื่อสองวันก่อนนะคะก็คือเดี๋ยวจะฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะก็ผลลัพธ์ดีแบบนี้ก็คือเจลแน่นอนที่สุดค่ะ
ใช่ ค่ะ ได้ โอเคค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.